วันนี้จะตำแตงจ้ะเพื่อนๆ ตำแตงกินกับผัดหมี่แซ่บๆ อากาศก็หนาวหนาวพี่น้องจ๋า เนาะที่ประเทศอื่นเห็นเพื่อนๆเขาลงกัน โอ้ยหิมะตก หิมะตกอย่างแรงเลย ก็นี่ก็ตกพี่น้อง แต่ตกแล้วมันเป็นไอ้ละลายน้ำฝนน่ะ มันก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ โอ้ยจะตกแรงๆเหมือนประเทศอื่นก็ โอ้ไม่ไหวคือกันแหละพี่น้องทั้งลมทั้งฝน ไหนจะหิมะตกอีก ปีนี้อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย เนาะ ใครอยู่ก็ดูแลสุขภาพตัวเองได้เลยพี่น้องเด้อ เนาะอยู่ประเทศเขาเนาะมันไม่ได้สะดวกสบาย ทุกอย่างดอกพี่น้อง บางคนเขาก็เข้าใจเนาะ บางคนเขาก็ไม่เข้าใจเขาคิดว่า เองอยู่เมืองนอกนี่จะสุขสบายไม่ใช่เด้อ อืมนะพี่น้องเอ้ย ตำแตงกินตอนอากาศหนาวๆนี่แหละ จะกินได้ไหมดอก มือสั่นก่อนละมั่งเนี่ย <laughs> มาพี่น้องจ๋า รวดเลยมา นี่แหละพี่น้องวันนี้ก็อาหารง่ายๆของเราเนาะ ไม่ต้องอะไรมากหรอก ฝนก็ตกอากาศก็หนาว อยู่ในบ้านก็อุ่นหน่อยพี่น้องเอ้ยไม่ต้องไปไหน แต่ค่าน้ำค่าไฟก็แพงขึ้น <laughs> พี่น้องเอ้ยพูดเห็นค่าน้ำค่าไฟขึ้นนะโอ้ยฉันนี่ปวดหัว ขึ้นพิลึกพิลือแท้ๆขึ้นไม่สงสารคนอยู่เลยเนาะ ขึ้นแบบว่า อือหือ นั่นเด็พี่น้องเอ้ย ฉันตำฉันไม่ชิมดอกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ฉันตำแล้วฉันจะเทเลย เออนี่ นี่จ้ะแซ่บๆตำแตง นี่จ้ะโอ้ย วันนี้ไม่ตำเยอะหรอกพี่น้องเอ้ย วันนี้ใส่พริกหลายกลัวจะเผ็ดเด้พริกตั้ง แปดเม็ดวันนี้ แต่ฉันน่ะซื้อเข้าไปจำกันเลย ไม่ค่อยเท่าไร มาเด้อพี่น้องนี่ ผัดหมี่กับส้มตำ เนาะบ้านเองเนาะพี่น้องเนาะ เห็นไม่ชัดหรอก ตอนนี้ เพราะว่าฉันน่ะ ตั้งกล้องแนวตั้งพี่น้องเอ้ยถ้าตั้งแนวนอนน่ะ มันมอง ไม่ค่อยเห็น ไม่ใช่อะไรหรอกเรื่องของเรื่องน่ะ อืมเตียจิ้ม อืม อร่อยพี่น้อง อืมเปรี้ยวหวาน อืม อืมอร่อยพี่น้อง รสเปรี้ยวหวานพอดี มีนี่ฉันก็ผัดไม่ชะผัดเมื่อกี้นะพี่น้อง แต่อากาศมันหนาวมันแห้งเร็ว ผัดแบบเปล่าๆนะพี่น้องฉันอยากกิน ผัดแบบบ้านเองอะ ไม่ต้องใส่อะไรนะ ผัดแห้งๆ ส่วนมันไม่เหนียวนุ่มเหมือนบ้านเองนะพี่น้องเนาะ พอปัดไปมันก็ตัดมันขาดมันยังไงไม่รู้ ถ้าบ้านฉันเขาก็เรียก ผัดหมี่โคราชน่ะ ผัดแบบนี้แหละผัดแห้งๆ กินเล่น อืมเรื่องอะไรพี่น้องจ๋า อย่าว่ากันเด้อ <laughs> น้อง ฉันขอโทษขออภัยนะฉันลืมสวัสดียังไงก็อย่าว่ากันเด้อ <laughs> ฉันลืมจริงๆ <laughs> ห่วงกินโพดพี่น้อง <laughs> อืม ขอโทษขออภัยนะพี่น้องจ๋า <laughs> ลืมจริงๆเลยฉัน มัวแต่คุยเรื่องอากาศหนาว ลืมสวัสดีพี่น้องอืมหนาว อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ แก่แล้วก็เป็นอย่างนี้แหละพี่น้อง ลืมหน้าลืมหลัง ผัดหมี่ก็ไม่ได้ใส่หมูใส่อะไรแล้วพี่น้อง ผัดแค่ใส่ ตำไอ้โขลกหอมกระเทียมแล้วก็ผัดกับน้ำมันแค่นั้นแหละฉันอะ เออมีเรื่องข้องใจอยู่ข้องเรื่องหนึ่งพี่น้องจ๋า เพื่อนเพื่อนคนไหนที่เก่ง YouTube น่ะช่วยแนะนำที ในช่องของฉันน่ะ มันมีคนดูเยอะอยู่นะพี่น้องเรามีคน subscribe subscribe ให้นะ ทีนี้ พอมาดูแล้วมันลดลง ฉันก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมจำนวนคนดูลดลงแล้วก็ คนที่ subscribe ให้ฉันมันไม่ขึ้นเลย มันเป็นเพราะอะไร ถ้าใครมี คำตอบให้ก็ ตอบเอ่อตอบมาให้ฉันได้เด้อฉันจะได้ แก้ไขนะพี่น้องเด้อเพราะว่าตอนแรกอ่ะคนดูเป็นหมื่นหมื่นเจ็ดหมื่นแปดพี่น้อง ตอนนี้มันลดลงลดลง ตอนนี้เหลือหมื่นสี่ จนนี้คน subscribe ให้เนาะเราก็ดูเออ ตอนนั้นมันขึ้นมา ตอนนี้มันลดลงอ่าพอคน subscribe ให้มันก็ไม่ขึ้นให้ ถ้าพี่น้องคนไหนมีความรู้ยังไงก็ช่วยตอบมาได้เด้อจะได้ฉันจะได้แก้ไขว่ามันเป็นเพราะอะไร ส้มตำผัด แซ่บมัน พี่น้องจ้า แซ่บๆเลย ผัดหมี่นี่ก็เผ็ดเด้อพี่น้องเด้อฉันใส่พริกผงเพิ่ม กลัวไม่สะใจ ยังไงคลิปนี้ก็ถ้าใครมีคำตอบก็ช่วยคอมเมนต์มาได้เด้อฉันจะได้แก้ไขถูกยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แค่นี้แหละพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า